ผู้เฒ่าบ่แม่นเลี้ยงง่ายนะบอกเลยว่าได้ทั้งบุญและบาปเนาะทั้งเอาใจแล้วก็ต้องดุกันด้วยกับอารมณ์เนาะแต่ถ้าเรามีสติเนาะบรรดาเป็นลูกนะคะยายจ๋าก็เน้นน้องชายเผาได้ก็เผาเพื่อสงสารคนแก่ขี้น้อยใจยิ่งอ้อนกับลูกที่รักนะที่อยู่ใกล้ โทรมาทางไกลก็อย่าให้คนใจไปจิกคนใกล้นะคะมันก็เฮ็ดบ่ได้เราเข้าใจในความรู้สึกทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างมีภาระนะคะปัญหาเนาะเราเป็นตัวเงินนะคะเพื่อดูแลน้องเป็นคนเดินทางนะก็ถือว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าพี่น้องคุยกันได้เป็นตัวแทนให้กันและกันได้ก็ถือว่าโชคดีแต่ยอมรับเลยนะคะทุกๆคนมานั่งมองวิดีโอคนแก่เนี่ย ใจจ๋านะบอกตรงๆเลยว่าอยากไปอยู่อยากไปดูแลนะคะทำเองซะทุกอย่างแหละแต่สถานะ ของชีวิตเราเนาะมันก็ต้องไปตามสถานการณ์แต่ก็คิดไว้ ในใจปฏิญาณตนไว้เสมอเหมือนกันว่าอายุมากขึ้นเจ็บป่วยยายจ๋าก็อยากจะกลับไปดูแลนะก็มารอดูกันวันนี้ก็ เป็นไฟลำทุ่งนะฮะงอนลูกชายเนาะน้อยใจเร่งดุเสียงดัง <laughs> แต่พอถามไปก็บอกโอ้ยเขาก็คุยกันอย่างนี้แหละแม่พ่อนะผู้เฒ่าดูรักษาน้ำใจจักหน่อยนะก็ขอบคุณหลายๆเป็นตัวแทน วิ่งให้เนาะ คนที่พึ่งก็สิพึ่งได้อยู่แค่นั้นนะก็เห็นกันอยู่นะไอ้คนที่บอรับผิดชอบเฉยๆช้าๆนะฮะก็อยู่ได้อย่างสบายชิวๆอ้าวผู้ใดเฮ็ดผู้ใดได้เด้อบุญดูแลพ่อแม่เนี่ยเพราะมันจะเป็นภาพนะฮะให้ลูกเต้าเนาะต่อไอ้เขาเรียกว่า เติบต่อทอดนะฮะให้ลูกเต้าได้เห็นว่าเราทำอะไรกับพ่อแม่ไว้บุญวาสนาที่เราทำไว้ก็จะย้อนกลับมาหาเราลูกเราก็จะได้ดูแลเรายามแก่เฒ่าเนาะอันนั้นคือความฝันเป็นบุญบันดาลนะถ้าเรามีบุญพอแต่ถ้าเราไม่มีบุญพอที่ลูกเต้าของเราจะมาปฏิบัติดูแลขนาดนั้นก็ถือว่าเราได้ทำดีกับพ่อแม่มันก็จะเป็นสิ่งดียึดใจของเราไปตราบนานเท่านานในหัวใจนะฮะยายจ๋าเนี่ยขอบคุณทุกๆคน ทุกครั้งที่แม่ไม่สบายแม่มีความสุขกับน้องหรือกับใครก็ตามยายจ๋ามองเนี่ยยายจ๋าจะขอบคุณเสมอเพราะว่าความสุขของยายก็คือลูกๆทุกๆคนนะ ความอบอุ่นและความผูกพันเขาจะผูกพัน คนใกล้ตัวนะใส่ใจมันก็เป็นภาพที่ทำให้เราประทับใจถ้าพี่น้องคุยกันรู้เรื่องอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่โชคดีอยู่ในครอบครัวนะคะแต่ว่าอารมณ์ของผู้เฒ่านี่เนาะคนอยู่ใกล้ก็ต้อง ตั้งสติรับจริงๆการเลี้ยงคนแก่ไม่ใช่ง่ายนะคะแต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถนะคะถ้าเรารักและอยากใส่ใจจริงๆเนาะบุญใหญ่หลวงคือกันเด้อบุญนี้ใครได้ทำนะก็จะเป็นบุญคุ้มครองตัวเราไปตราบเท่าชีวิตของเรา ยายจ๋าอิจฉาทุกๆคนที่ได้ปฏิบัติพ่อแม่จนถึงนาทีสุดท้าย ยายจ๋าก็หวังเช่นกันนะคะ เนาะ ตอนนี้แกก็แข็งแรงดี เจ็บป่วยในวันข้างหน้า ยายจ๋าก็หวังว่าอยากไปดูแล แล้วก็ต้องมาวัดและดูกันอีกทีนะทุกคน สู้ๆ ขอบคุณ ขอบคุณน้องชาย น้องสะใภ้ที่ดูแลจ้า